ไหม เฮ้ยจุกเหรอ เจ้าจุก พี่เจ้าจุกหรือเปล่า จุกจุกไปไหน นี่ไงเนี่ย เฮ้ย เจ้าจุก
ตกใจนะเมื่อกี้นะ
พี่ น้องตกใจเจ้าจุกก็เลย ลื่นตกไปด้านล่างพี่ผมถ่ายไม่ทันน้องเจ็บมาก ไหนกี่อยู่ดิโอ้โหเปียกหมดเลยพี่ เนี่ย เอางี้ เดี๋ยวพี่ทำบุญให้นะ เดี๋ยวจะไปเกิด ฮะ เดี๋ยวจะเกิดเป็นลูกชายกิจ
ใช่
พี่ เหมือนมารู้ว่าตอนเนี้ย พระบิดากำลังตั้งท้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพี่ๆสีลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็ช่อง
ชายกิจเมืองลับแลนะครับ
ครับผมวันนี้ผมกับน้องชาย จะขึ้นมากราบไหว้ท่านฤาษีซึ่งต้องบอกเลยว่า เหตุผล ที่ต้องมาหาท่านเพราะว่าตอนนี้อาการของภรรยาน้องชายเนี่ยเหมือนกับอาการเหมือนกับ
อาจ
ผู้หญิงมีตั้งครรภ์ไหมพี่นะหรือกำลังมีท้องตั้งท้องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจะขึ้นมาถามฤาษีว่าอาการที่ภรรยาน้องชายเป็นนั้นเป็นยังไงแล้วก็จะมีลูกจริงไหมแล้วก็ตั้งครรภ์จริงหรือเปล่า ให้ฤาษีช่วยดูเนาะ
ใช่
ท่านอาจจะเห็นหรือว่าอาจจะรู้ว่าอาการที่น้องเป็นที่ภรรยาเป็นอาจจะท้องหรือมันก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ท่านเหมือนกับว่า ช่วย ภาวนาให้แข็งแรงแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้น ขอให้ตั้งท้องแบบว่าไม่ต้องมีเรื่องอุปสรรคต่างๆเรื่องเจ็บปวดต่างๆเข้ามาวุ่นวายให้ทรมานพี่นะโอเคทุกคน เดี๋ยวผมกับน้องชาย จะขึ้นไปหาท่านฤาษีขอกำลังใจจากพี่ๆ FC คนละ1ไลค์1แชร์ผมด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามช่องชายกิจเมืองลับแลแล้วก็ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ทุกๆช่องทางทั้งพี่แฝด V2 ด้วยพี่นะทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่ๆนะขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจคอมเมนต์ดีๆให้ความรู้กันมาตลอดพี่ๆนะโอเคทุกคนเดินทางไปหาท่านฤาษีกันทุกคนนะไปเดินทางกัน
ไป เดี๋ยวลองเดินลงไปทางนี้กันดีกว่า
ใช่
คาดว่าทางนี้น่าจะใกล้กว่านะ
ปกติจะเดินทางน้ำแต่ว่ามาทางนี้พี่ไม่รู้อาจจะลัดไปข้างบนหรือเปล่า นี่รู้สึกไงตอนนี้อาการไฟดาเหมือนกับมังกรทองใช่ไหม
ใช่มัน
แต่ว่าน้องยังไม่ซื้อที่ตรวจครรภ์นะพี่นะยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะ แพ้อาหารหรือว่าได้กลิ่นอะไรแบบมันเหม็นก็เลยมีอาการอาเจียนหรือเปล่าก็เลยแต่ว่าสันนิษฐานว่าคงจะ ขอให้
เป็นอย่างที่เราคิดไว้
ใช่เป็นอย่างที่เราคิดไว้เพราะว่าน้องอาจจะ ถ้ามีลูกให้ผู้นำเมืองลับแลคงจะดีใจเนาะ
ใช่
ท่านคงจะดีใจเพราะท่านก็อยากอุ้มหลานเหมือนกันเนาะ แต่ก็ภาวนาให้เป็นจริงนะพี่นะเพราะว่าเราก็จะดูเจอหน้าหลานด้วย ทั้งพ่อแม่ผมและพ่อแม่ ของ ภริดานะ จิตเหมือนถึงกับมั้งพี่
ใช่
เออใช่เจอน้ำไหมเนี่ย
เพราะว่าอยู่ที่เสียงดังขึ้นเรื่อย
ท่านฤาษีจะอยู่หรือเปล่ากิจ
ภาวนาขอให้อยู่นะ
ใช่ ทุกคนครับที่นี่ร่มเย็นมากแล้วก็ น้ำสวยมาก น้ำสวยแล้วก็ใสมาก โอ้ยยังไงกิจ ท่านฤาษีอยู่หรือเปล่า
แล้วนะ
โอ้เดี๋ยวขอล้างหน้าก่อนจิตร้อนมาก
ฮะ
ขอล้างหน้าก่อนร้อนมาก
เออ ผมลงไปข้างล่างก่อน หรือว่าท่านนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่าเราเลยไม่เจอท่าน
เออ
ต่อไป ตอนที่เล็ก
ฮะ อะไรวะ
ดอกเมื่อกี้ที่มันเนี่ยตกลงมา ลอยมาตามอากาศโคตรสวย
เดี๋ยวพี่ขอ ล้างหน้าก่อนพี่ ร้อนมาก
นั่งตรงนี้เย็นจัดเลยนะ
เออเย็นมากตรงนี้
ต่างจากที่เราเดินมามากเลย
โอ้น้ำเย็นมากน้ำใสมาก
ล้างไม้ล้างมือก่อนให้ร่างกายสดชื่นไปก่อน
ถ้าท่านฤาษีอยู่แถวนี้ก็ปรากฏให้เราได้เห็นด้วยเถิด พวกผมสองคนอยากจะให้ท่านช่วย ดูให้ทีว่าภรรยาน้องชายผมท้องหรือเปล่า หรือ ถ้าจะมีบุตรจริงๆให้ท่านดูว่าเป็นบุตรจริงหรือบุตรชายนะพี่นะ น้ำเย็นมากพี่อากาศเย็นมากสดชื่นมาก ไม่ถึงนะ
ใช่ ผมอยากไปอาบน้ำมากเลยอะพี่ ถ้าเรามาตั้งแคมป์ที่นี่ก็คงจะดีนะ
ใช่ สวยงามมากเลย รอท่านกันทุกคนนะ รอท่านตรงนี้ไม่รู้จะท่านจะมากี่โมง โอ้เย็นสบายมากพี่
เห็นมากกันเลย
นะครับเดี๋ยวผมมาอยู่น้ำตกนะ สวยมาก
สดชื่นเลย
สวยงามมาก สวยงามจริงๆนะพี่นะ น้องชายก็ตอนนี้ก็แอบมีหวังนะว่าขอให้ภรรยาท้องนะจะได้มีบุตรให้กับ พ่อของนางนะ มึงว่าท่านนี้จะออกมาบอกกิจท่านสี่อ่ะ
มันก็ออกมา ก็หวังให้ท่านออกมานะ หวังเล็กๆน้อยๆ
อืม
เราก็ รอดูไปสักพักหนึ่งก่อน ถ้ายังไม่ออกมาแล้วผมต้องกลับ แล้วผมต้องมาวันหลัง
อืม สวยนะ อากาศดีนะ
ใช่อากาศดีมากเลย ไม่แปลกหรอกที่ท่านฤาษีจะเลือกมาอยู่ที่นี่เพราะว่าอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่
นั่งไปนั่งมาจะหลับเลย
เรือพื้นที่อากาศดีมาก ไม่เหมือนกับที่นอนเลยดิ
เอาขาห้อยลงนะมีที่รองขา
เป็นเหมือนเตียงเลยอะ
ที่รองหัวไว้
ที่รองหัวไว้แล้วก็ขาห้อยไว้ ทุกคนครับมีเสียงเหมือนฮอพี่เหมือนฮอมาพี่นะ ใช่ปะเกต ใช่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  พี่ครับเสียงเหมือนฮอนะ เหมือนฮอเขาบินดู
เป็นป่า
ตระเวนดูแบบความปลอดภัยของป่า ดังมาก อากาศดีมาก พี่อยู่เหมือนจะง่วงเลยพี่นะเหมือนแบบ
ตอนนี้ก็เริ่มง่วงขึ้นมาทุกที
เย็นสบายมากพี่เย็นแบบอากาศเย็นแบบสดชื่นเลยอะ
ห้องยุงก็ไม่มีเลยนะ
อยู่ไม่มีเลยป่ามันโล่งอะป่าไม่ทึบแสงมันลงได้นะ
นี่เป็นดอกตัวดอกคำถามสุดนะครับจาก ต้นไม้มันลอยปกกัน
ด้านหลังเราจะมีศาลพี่นะ จะมีศาลเหมือนศาลเก่าแก่ที่เมื่อก่อนมีใครมาตั้งไว้แล้วก็ อาจเป็นศาลตายายโบราณก็ได้นะ แต่ตอนนี้มันรกแล้วก็มันพังหมดแล้ว สมัยก่อนที่นี่อาจจะเป็นหมู่บ้านโบราณก็ได้นะใครไปรู้ ใครวะ ที่ใครวะ
ที่ไหนวะ
ที่เหมือนมี ใครไม่รู้โผล่มานะ ใส่เป็นผ้าถุงแล้วก็มีสร้อยด้วย ผมยาวปิดหน้าเจอผมเขาวิ่งเข้าไปเลย เฮ้ยมาแล้ว
ต้นเล็ก คุ้นไหม
เฮ้ยจุกเหรอ
เออ
เฮ้ยจุก พี่เจ้าจุกหรือเปล่า จุกจุกไปไหน นี่ยังไงเนี่ย เฮ้ย เจ้าจุก
ตกใจนะเมื่อกี้นะ
พี่ น้องตกใจเจ้าจุกก็เลย ลื่นตกไปด้านล่างพี่ผมถ่ายไม่ทันน้องเจ็บมาก ไหนกินอยู่ดิโอ้โหเปียกหมดเลยพี่
เรื่องมัน
เจ้าจุกไปไหนไปไหนเนี่ย
อะไร
มาอยู่นี่ไงเนี่ย ทุกคนน้องไปหารองเท้าอยู่น้องรองเท้าน้องตกไปเจอปะกี้ข้างล่างอะ อยู่ข้างล่างใช่ป่ะเดี๋ยวเขาลงไปเอาก็ได้กิด ลงไปเหรอ เอาลงไปก็ได้เดี๋ยวมันลอยไปไกลพี่คุยกับจุกก่อน จุกมาอยู่นี่ไงเนี่ยฮะ มาอยู่นี่ยังไง แล้วใครมาปล่อยเจ้าจุกไว้เนี่ยมีศาลพระภูมิมึงมาอาศัยที่ศาลมันเนี่ย ฮะ แล้วกินอะไรบ้างยัง สงสารน้องมากพี่ ผมตกใจนะเจ้าจุกโผล่มาเนี่ยแล้วก็แอบเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ออกมาใหม่เหมือนกับเขาตกใจที่เจอเรา แต่พอเขาเข้าไปปุ๊บเขาคิดได้ว่าเป็นเราเขาก็วิ่งออกมากอดเราพี่ เป็นไงบ้างกิด พี่น้องตกใจเจ้าจุกนะ ตกไปนี่เลยนะ ลื่นแล้วก็ตกไปเนี่ยเจ็บ ข้อศอกเขียวเลยพี่ ดีแล้วหัวไม่ฟาดหินพี่โชคดีมากแล้วเมียกำลังท้องกำลังไส้เนี่ยแล้วมาทำอย่างเงี้ย อันตรายกินระวังระวังหน่อย มันตกใจเองอะจุกรู้ป่ะเนี่ย ไหนดูดิ
เรียกหมดเลย
หัวเกือบฟาดพื้นไปพี่โอ้โห
หัวกับฟ้าเลยมันเป็น
ไหนดูดิ โอ้ช้ำเลย
ก็จะลมมันขาพาด
หัวกระแทกพื้นมาดูดิลองเอ็กซเรย์สมองบอกว่าเนี่ย
ไม่ต้องไม่โดนหัว
ข้างหลังดูดิข้างหลังดิโอ้โหเปรี้ยวเลยพี่ดูดิ ดูข้างหลังดิ โอ้โหดีไม่เป็นไรมากนะเนี่ยโอ้โหโชคดีมากเลยนะกินนะมึง พลังคุ้มครองนะดีเท่าหัวมึงฟาดพื้นตรงนี้นะกูบอกเลยว่ามึงหมดสติแน่แล้วเมียกำลังแบบว่าท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ เป็นสัญญาณตุกเตือนเราหรือเปล่า
ให้ระวังตัวนะทุกคน ดีน้องไม่เป็นไรมาก เนี่ยเจ้าจุกเป็นไงบ้างแล้วเองมาอยู่ที่นี่ยังไงเนี่ยใครมาปล่อยเองไว้เนี่ย มาเองเหรอ เจ้าจุกว่ามันอยู่มันก็โผล่มาที่นี่พี่ผมงงมากมึงมาอย่างเงี้ยวะ เจอท่านฤาษีไหมผมหาฤาษี
ไม่เจอ ไม่เจอ สี่ไม่อยู่เหรอ
ฤาษีไปไหนอะ
ไม่รู้
แล้วเจ้าจุกเองมาอยู่นี่ไงเนี่ยแปลกมากนะเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ พี่ครับ จุกบอกว่า มันอยากเกิดมันอยากไปเกิดแล้ว สรุปแล้ว เองเป็นคนเป็นผีไม่ได้จุกฮะ อยากไปเกิดเหรอ สรุปมึงตายแล้วใช่ไหม ไม่รู้ กูไม่รู้กับมึงแล้ววะ เจ้าจุกบอกว่าอย่าไปเกิดมาก
เกี่ยวคอก็กินแล้วตกเด็กดัง
เจ็บเป็นไงไหมเจ็บไหม ตกใจเจ้าจุกกับเมื่อกี้ น้องผมตกใจเจ้าจุกตกไปเลยพี่ตกตรงนั้นไปเลย เสียงเครื่องบินเสียงเครื่องบิน
ขอล้างเนื้อล้างตัวกันนั่นเล็ก
ดังมาก อาบน้ำเลยเก็บน้ำเลย
ดูดิมีแมลงไอ้ กินเยอะมากเลย
อาบน้ำไปเลย แค่ตัวเนี้ยอาบน้ำตกเนี้ยให้มันสาดตัวออกไปเก็บ
น้ำตกกับตัวดีเลย
พี่ครับ เจ้าจุกบอกว่าอย่าไปเกิดแล้วแล้วก็บอกว่าไม่มีความสุขแล้วเหงาอยู่คนเดียวเหงามาก เจ้าจุกเหงาเหรอ มันโผล่มาจากหลังต้นไม้นี่พี่ ผมว่าเจ้าจุกมาอาศัยตรงศาลพระภูมิแน่เลย เป็นผีเร่ร่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หรือจะเป็นฤาษีเอามาเฉยฤาษีมาเฉย
เออฤาษีเลี้ยงมันหรือเปล่าวะ อาจจะแน่นะกินนะมันอาจจะมีส่วนนะ อาจจะเป็นไปได้นะ โชคดีนะโอ้โหเหมือนสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะเหมือนกับ ให้น้องผมระวังตัวนะเพราะว่า ภรรยากำลังท้องกำลังไส้เนี่ย โชคดีไม่เป็นไรมากนะโอ้โห
มันก็ไม่มีอะไรเลยนะมันจะได้จู่ๆก็ตกลงไปเองเฉยเลย
เออ เจ้าจุกแล้วนี่เอาไงต่ออ่ะ ไม่คิดว่าจะมาเจอเองไงของกินยังไม่มีมาให้อ่ะโอ้ ไม่ต้องเครียดหรอกก็รู้ว่าอยากไปเกิดอ่ะ ทำบุญไปให้ ไม่ทำบุญไปให้ไม่ต้องร้อง
ไม่เอาจุก
น่าหนักใจแล้วพี่นะน้องอย่าไปเกิดมาก เราก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากทำบุญให้น้องนะ แล้วจุก อย่าไปเกิดใช่ไหม เอางี้ เดี๋ยวพี่ทำบุญให้นะ เดี๋ยวจะไปเกิด ฮะ เดี๋ยวจะเกิดเป็นลูกชายกิจ พี่ เหมือนมันรู้ว่าตอนเนี้ย พระบิดากำลังตั้งท้อง แล้วมันก็บอกว่าอยากไปเกิดเป็นลูกชายของน้องชายผมนะ จะดีเหรอเจ้าจุก แล้วใครให้สร้อยเองมาเนี่ย ฤาษีเหรอ เออเจ็บเจ็บ ไม่เป็นไรพี่ทำบุญให้นะ เดี๋ยวไปเกิดนะ เชื่อไงดีไม่อยากไปเกิดเป็นลูกมึง
เราดูไปก่อนเลยแต่ว่า คิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้ไปเกิด
ไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนสิไม่ต้องร้อน
ไม่รู้มันว่ามันจะได้ไปเกิดจริงหรือเปล่า เอ้ย
ใครยังไม่ถึงเวลาไปเกิดเดี๋ยวจุกกันพี่นะ
ถึงเวลา คงมีแล้วผมจะ
ใช่ เนี่ยเกือบแล้วพี่นะน้องผมเกือบตัวแล้วดีแล้วถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแย่เลยนะหมดสติไปเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างนะเพื่อให้น้องผมระวังตัวไว้
ดีนะไม่เป็นไรมาก
แล้วก็น้องผมเป็นดึงผมนะพี่แต่ดึงไม่ทันถ้าดึงไปนี่ผมอาจจะตกไปด้วย เมื่อกี้ถ้าดึงผมได้นะผมก็ร่วงไปด้วยนะแต่ไม่โดนผม เพราะว่าตกใจแล้วจุกนี่แหละ จุกน้องจุกน้อง
น้องจุก ไปลำ
แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วแต่บุญแล้วกัน ถ้ามันไม่เกิดได้มันก็ไปเกิดเลย มันจะเป็นลูกใครก็แล้วแต่ นะ พวกข้าช่วยเองเต็มที่เลย นะ จบ พี่ เจ้าจุกมันอยากไปเกิดมากนะ ก็แล้วแต่บุญวัฒนามันได้ไปเกิดหรือเปล่า นะ ก็จะช่วยมันเต็มที่นะ เจ้าจุกไม่ต้องกลัวข้าช่วยเต็มที่เลย นะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของเองละ นะ
แล้วก็ เราก็คอยทำบุญให้มันแล้วกันเพื่อมันจะได้ไปเกิดไวๆเพื่อมีบุญที่น่าจะได้ไปหามันไวๆ
ใช่ แล้วก็ถ้ามันจะเกิดเป็นลูกกิจ ลูกน้องชายผมก็แล้วแต่มันนะ แล้วแต่มันนะกิจนะ ถ้ามันมีบุญมันก็ได้เกิดแต่ถ้าบุญที่มันทำมายังน้อยอยู่มันก็ยังไม่ได้ไปเกิดหรอก ผมจะทำบุญให้มันจะช่วยทุกคนจะช่วยทุกคนจะช่วยเต็มที่เลย เพื่อให้มันได้ไปเกิดนะพี่ นะจะไม่ทอดทิ้งมัน มันอยู่ตรงนี้นะ ตรงศาลพระภูมินี้ผมว่าท่านฤาษีน่าจะให้มันอยู่ที่นี่ปักหลักที่นี่เพราะว่ามันอาจจะเพี้ยนพลาดไปทั่วเลยนะ กี้ไปอะไรเปล่า ดีขึ้นยัง เออ นะ บุญเยอะมันก็ได้ไปเกิดนะเอากิจ
หายไปแล้ว
ไวมากพี่ๆไอ้จุกหายไปแล้ว มันร้องไห้มันอยากไปเกิดมันเหงามันคิดถึงพ่อแม่คิดถึงทุกคนแต่มันไม่ได้เจอใครสักนั้นเลย มันอยู่แบบเคว้งคว้างพี่ แล้วท่านฤาษีให้ซ่อนไว้อันหนึ่งไว้พี่นะ เฮ้ย แล้วไม่รู้ว่าท่านฤาษีไปไหนพี่เจ้าจุกมันก็ไม่เจอนะ
มันมีสี่คงทำธุระของท่านอยู่แหละ เอาไงต่อจะรอท่านฤาษี อีกสักพักหนึ่งปะถ้าไม่เจอเราค่อยกลับนะ
เราก็ ลองมาแล้วเราค่อยกลับ รอสักพักหนึ่งค่อยกลับ นะทุกคนจะขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ถ้าเจอท่านฤาษีผมจะถ่ายอีกครั้งพี่ๆนะวันนี้เจอเจ้าจุกมันร้องไห้อยากไปเกิด ผมบอกว่าถ้ามันมีบุญจริงๆผมจะช่วยมันนะ พวกผมช่วยเต็มที่เลยให้มันได้เกิดเลยพี่นะมันบอกมันอยากเกิดเป็นลูกชายของน้องชายผมเลยพี่นะ แล้วแต่บุญมันบุญวาสนามันนะพี่นะให้บุญวาสนานำพาไป ไปทุกคนสวัสดีครับผม